โอนิกิชนาธิป ฟรอนตาเล่มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์เจลีกด้านญี่ปุ่นชูสุภโชคสมบัติล้ำค่าบอลไทยสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อยเกรเน่กาโนล่าบาพัดตอบโจทย์สุดๆมีประโยชน์มากขึ้นโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับนอกจากนี้ยังลุ้นรับของพรีเมียมครับเป็นหมอนรองคอพี่ก้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยนะครับเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทนะนำใบเสร็จมาแลกที่ทางเพจเกรเน่รวมไปถึงตอนนี้เกรเน่มีโปรนะครับกราโนล่าครับทุกรสชาติซื้อ2ชิ้นราคาเพียง30บาทเกรเน่คุกกี้ซื้อ1แถม1ได้คุกกี้2ซองจ่ายแค่10บาทนะครับซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่สำคัญพี่เจชนาธิปสงกระสินและคาวาซากิฟอนตาเล่ณตอนนี้ยังลุ้นแชมป์เจลีกได้นะครับพวกเขาตามหลังโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจ่าฝูงเหลือเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นและเหลือการแข่งขันอีก2นัดซึ่งถือว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เป็น2นัดสำคัญสุดๆในเจลีกหลังจากนี้นะครับฟอนตาเล่เนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิสเซลโกเบในวันเสาร์ขณะที่ทางฝั่งของมารินอสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุระวะเรดเดมอนในวันเสาร์เช่นเดียวกันซึ่งจะแข่งขันพร้อมกันเลยซึ่งเกมนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดใครพลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดสินแชมป์ฟุตบอลเจลีกได้เลยเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีๆนะครับแต่มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนั้นตอนนี้นะครับเมื่อทางเจลีกเนี่ยได้ออกมาเผยเรื่องราวที่น่าสนใจหากว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ภายใต้การคุมทัพของโทรุโอนิกิ สามารถเป็นแชมป์เจลีกปีนี้ได้เนี่ยเขาจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลเจลีกเลยนะครับซึ่งพอตีแผ่เรื่องนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้นักเตะฟอนตาเล่ทุกคนอยากจะเป็นแชมป์เจลีกนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสถิติใหม่จะเกิดขึ้นนะครับหากว่าโค้ชอย่างโทรุโอนิกิเนี่ยสามารถพาฟอนตาเล่คว้าแชมป์ในปีนี้ได้เนี่ยโอนิกินะครับจะกลายเป็นกุนซือที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดตลอดกาลของการแข่งขันฟุตบอลเจลีกตั้งแต่ก่อตั้งจัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 1993 นะครับเพราะตอนนี้โอนิกิพาฟอนตาเล่เป็นแชมป์มาแล้ว4สมัยถ้าเกิดคว้าแชมป์ได้ในปีนี้จะกลายเป็น5สมัย จากโค้ชคนเดียวทำได้ 5 สมัยเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยากจะทำลายจริงๆนะครับซึ่งโอนิกิมุ่งมั่นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับตาดูแท็กติกของโอนิกิให้ดีนะครับในช่วง 2 นัดผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ฟอนตาเล่เพื่อจะพาทีมเก็บชัยชนะนะครับซึ่งถ้าเกิดโอนิกิทำได้เนี่ยผมบอกเลยว่าชื่อเสียงและโปรไฟล์ของโอนิกิเนี่ยจะเรียกได้ว่าถูกแฟนบอลญี่ปุ่นชาบูว่านี่คือโค้ชเจลีกณปัจจุบันและมีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกให้ไปเป็นโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นในอนาคตข้างหน้านะครับนอกจากนี้หากฟอนตาเล่เป็นแชมป์เจลีกในครั้งนี้เนี่ยในส่วนของสโมสรเนี่ย ก็จะคว้าแชมป์3สมัยติดนะถ้าทำได้ก็จะกลายเป็นทีมที่2ต่อจากคาชิมะแอตเลอร์ในประวัติศาสตร์เจลีกที่เคยคว้าแชมป์เจลีก3สมัยติดต่อกันได้และถ้าเกิดฟอนตาเล่ทำได้นะครับถ้าเกิดเป็นแชมป์เจลีก5จาก6ปีหลังสุดได้เนี่ยฟอนตาเล่จะการันตีชื่อเสียงของสโมสรว่าพวกเขาคือทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัจจุบันของฟุตบอลเจลีกแซงหน้าทีมอื่นนะครับซึ่งผมเชื่อว่าโหแฟนบอลฟอนตาเล่ก็อยากเห็นนะครับขณะที่ในส่วนของพี่เจชนาธิปสงกระสินเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นแชมป์เจลีกได้เขาก็จะสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นแชมป์เจลีกครั้งแรกของตัวเองแล้วก็จะเป็นนักเตะไทยคนที่2ที่ทำได้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้วงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยคึกคักแล้วก็ถูกเป็นที่พูดถึงไปทั่วเอเชียแน่นอนนะครับก็รอติดตามแต่ผมก็ยังย้ำเสมอว่าตอนนี้โมเมนตัมมันอยู่ทางฝั่งมารินอสนะครับถึงแม้ฟอนตาเล่จะชนะ2เกมติดแต่ก็ไปตามลุ้นให้มารินอสสะดุดด้วยซึ่งก็รอดูกันนะครับแต่ฟอนตาเล่ก็ต้องทำงานของตัวเองด้วยการเอาชนะให้ได้ก่อนนะครับนัดเจอวิเซลโกเบถ่ายทอดสดผ่านทาง PPTV นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เจอ FC โตเกียวก็จะเป็นสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับรอติดตามกันได้ดูซิว่าประวัติศาสตร์ที่ผมว่ามาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งตัวฟอนตาเล่เองเนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็มุ่งหวังจะทำให้ได้แต่ทีมคู่ต่อสู้ของฟอนตาเล่อย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ย ตอนนี้เขาก็มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะสามารถเป็นแชมป์เจลีกปีนี้ได้เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยอยู่ในกำมือของพวกเขาเพราะว่าล่าสุดหลังจากต่อสัญญากับเควินมัสแคทเนี่ย ในเกมนัดสุดท้ายในบ้านปีนี้ที่มารินอสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุระวะเรดเดมอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับถ้าเกิดมารินอสชนะ หรือแล้วฟอนตาเล่เนี่ยไปเสมอหรือแพ้คู่แข่งเนี่ยมารินอสจะได้แชมป์ทันทีโดยไม่ต้องไปรอเกมสุดท้ายเพราะฉะนั้นเขาคาดหวังกับเกมนี้อย่างมากเพราะล่าสุดทางสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับได้จัดแคมเปญเอาใจแฟนฟุตบอลด้วยการนำรถอาหารหรือ food truck มาเปิดให้บริการแฟนบอลที่คาดกันว่าจะ มาดูเกมนี้ไม่น้อยกว่า 40,000 คนด้วยกันเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์ได้เขาเอารถฟู้ดทรัคมาจำนวน52คันซึ่งจะมีอาหารหลากหลายนะครับภายใต้แคมเปญ The Big Final นี่คือทางฟอนตาเล่ก็มั่นใจทางมารินอสก็มั่นใจโอ้โหน่าดูจริงๆนะครับงั้นตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเดาไม่ถูกเหมือนกันว่าใครจะเป็นแชมป์แต่ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์พูดตามตรงว่ามารินอสยังได้เปรียบฟอนตาเล่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของประสบการณ์และความกดดันผมว่าฟอนตาเล่มีประสบการณ์มากกว่าและมารินอสกดดันมากกว่าฟอนตาเล่เพราะเห็นได้ชัด2เกมล่าสุดพวกเขาแพ้เลยในบ้านแต่ การที่มันหยุดพักไป2สัปดาห์เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงคือถ้าเตะต่อมารินอสมีสิทธิ์เป๋ต่อเนื่องแต่นี่หยุดไปพัก2สัปดาห์ก็ไม่รู้ว่าคิวินมัสแคทจะทำให้ทีมกลับมาได้หรือเปล่าขณะที่ฟอนตาเล่เองอะโมเมนตัมเขาค่อนข้างเสถียรนะครับก็รอติดตามยังไงซะผมเนี่ยนะแฟนบอลชาวไทยรวมถึงทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าก็ลุ้นให้พี่เจชนาธิปและฟอนตาเล่เป็นแชมป์เจลีกอยู่แล้วยังไงก็ติดตามกันนะครับนี่เป็นเรื่องราวของฟอนตาเล่แล้วก็พี่เจชนาธิปให้กำลังใจกันหวังว่าจะเห็นพี่เจชนาธิปชูถ้วยแชมป์นะครับก็อยากหวังให้มารินอสสะดุดนะและฟอนตาเล่เป็นแชมป์จะได้แบบโอ้โห วงการฟุตบอลไทยคึกคักเลยนะครับ จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องของน้องเช็คสุประโชคสารชาติกันหน่อยนะครับแนวรุกทีมชาติไทยที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับตอนนี้ความชื่นชอบของน้องเช็คกับแฟนบอลซัปโปโรเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่โอ้โหทำผลงานได้ดีเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนเพื่อนร่วมทีมนะครับล่าสุดเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสุประโชคกำลังฮอตกำลังมีชื่อเสียงที่เกาะฮอกไกโดนะครับเพราะว่า เป็นนิตยสารของทีมซัปโปโรเนี่ยเขาได้ผลิตขึ้นมานะครับแล้วก็ในเล่มนี้เขาใช้น้องเช็คสุประโชคสารชาติเป็นหน้าปกเลยขึ้นปกประจำเดือนนี้เลยนะครับพร้อมกับพาดหัวข่าวได้แบบเท่มากนะพบกับสมบัติล้ำค่าของไทยสุภโชคสารชาตินะครับเขาบอกว่าในหนังสือนิตยสารเล่มนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาบทสัมภาษณ์ของ สุภโชคสารชาติพูดถึงความรู้สึกนับตั้งแต่ได้มีโอกาสย้ายมาค้าแข้งในเจลีกพร้อมกับเป้าหมายในอนาคตว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งถือว่านิตยสารของซัปโปโรเนี่ย ได้วางขายอยู่ที่ในเมืองซัปโปโรแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับแฟนบอลก็ซื้อไปอ่านกันพอสมควรอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ฮอตมากๆนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ซัปโปโรเนี่ยค่อนข้างดันอย่างมากนะครับทั้งการลงสนามแล้วก็เรื่องของนี่ครับออกนิตยสารสัมภาษณ์สื่อญี่ปุ่นต่างๆส่วนน้องเช็คก็รอติดตามนะครับ2นัดสุดท้ายเจลีกปีนี้จะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับจะไปเยือนซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจากนั้นกลับมาเล่นในบ้านเจอกับชิมิสึเอสพาวนะครับสถิติของสุภโชคเนี่ยลงสนามไป6นัด รวมทั้งสิ้น 80 นาทีทำไป 3 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าสถิติโอเคอยู่เลยก็อยากเห็นสุภโชคลงเล่นเยอะมากขึ้นเพราะว่าเกมอุ่นเครื่องนั้นล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปนะครับโอ้โหย้อมผมสีทองก็เท่และฟอร์มการอุ่นเครื่องก็ดูดีนะครับให้กำลังใจกันก็ติดตามการฟุตบอลเจลีกช่วงโค้งสุดท้ายบอกเลยว่าอัตราความมันสนุกแน่นอนนะครับติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของสยามสปอร์ตที่ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมดูแบบจัดเต็มนะครับมีทั้งเรื่องราวของรีวิวก่อนเกมไฮไลท์แล้วก็การพากย์บอลรวมไปถึงนะครับอัปเดตฟุตบอลเจลีกเอเชียชาเลนจ์กันหน่อยที่จะแข่งขันที่เมืองไทยนะครับเป็นเกมที่ซัปโปโรเจอกับบุรีรัมย์แล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับ BG รวมถึงฟอนตาเล่เจอกับซัปโปโรเนี่ยล่าสุดนะครับช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นสยามสปอร์ตนะครับต้นสังกัดที่ทำงานของผมจะถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ให้คุณผู้ชมดูแบบจัดเต็มรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางคือ PPTV นะครับก็ดูกันได้น่าดูมากฟุตบอลเจลีกเอเชียชาเลนจ์ได้วัดมาตรฐานของฟุตบอลไทยลีกว่าเจอกับทีมระดับท็อปของเจลีกจะเป็นยังไงติดตามกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อยเกรนเน่กาโนล่าบาพัดตอบโจทย์สุดๆนะครับมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติที่เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่รวมไปถึงนะครับตอนนี้เกรนเน่มีโปรนะครับกราโนล่าครับทุกรสชาติซื้อ2ชิ้นในราคาเพียง30บาทเกรนเน่คุกกี้ซื้อ1แถม1ได้คุกกี้2ซองจ่ายเพียงแค่10บาทตั้งแต่วันที่24ตุลาคมจนถึง23พฤศจิกายนสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ